สบายดีพี่น้อง ทักทายสบายดีเนาะเพื่อนๆ ทางช่อง YouTube สายลมถิ่นเซโน Channel ทุกคน มื้อนี้บจิตจะมาอัปเดตกบพี่น้อง เพราะว่าเลี้ยงกบไปนะก็อยากอัปเดตให้พี่น้องดูฮู้นะว่ามันใหญ่ใช่แล้วตอนนี้พี่น้อง เป็นตาได้ขายแล้วบ่เนาะ <laughs> เป็นกบรวมนะทุกคนกันเป็นแม่นกบรวมก็บ่แม่นกบบ่จิตออกเป็นกบรวม เลี้ยงอันอยู่ในหอพัก จะพาพี่น้องไปเบิ่งพี่น้องเนาะว่าใหญ่ส่ำใดแล้วทุกคน ในมื้อนี้นั่นเองเนาะเป็นกบตัวใหญ่แค่ไหนแล้วเนาะจะพาไปดูกันนะทุกคน ไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้องกบเนาะโอ้โหใหญ่เลยพี่น้องว้าวถือว่าใหญ่พอสมควรแล้วพี่น้องกบตัวขี่กันพี่น้องเอ้าขี่กันอะไรนี่นี่ใหญ่ไปพี่น้องเอ้ยกบได้ที่เห็นเป็นกลมๆน่ะจะเป็นหัวอาหารนี่พี่น้องคือว่าหัวอาหารเม็ดใหญ่นะเพราะมันใหญ่แล้วนะกบก็ได้นี่ทุกคนถือว่าใหญ่แล้วพี่น้องใหญ่พอสมควรแล้วตอนนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีแต่กบทั้งนั้นเลยทุกคน เห็นบ่ทุกคน อือหืออือหืออือหือทุกคนใหญ่มากแล้วตอนนี้เนาะจากที่เห็นนั่นเทื่อก่อนในคลิปก่อนมันสิน้อยกว่านี้พี่น้องตัวนี้ใหญ่ขนาดนี้ทุกพี่น้องเนาะดิโอ้โหใหญ่มากเลยทุกคน ในวันนี้ใหญ่มากเลยนี่ใหญ่มากเลยอืมอืมทุกคนจะมันจะรี่อยู่แค่นี้นะเทือกกอันนี้เนี่ยเนาะกบนะทุกคนเนี่ยกบทั้งนั้นเลยเนาะนี่นะพี่น้องนะอืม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 โอ้ตอนขี่กันเลยทุกคน <laughs> ขี่กันแล้วทุกคนกบขี่กันอ่าฮะอ่าฮะกบนี้มันจะปรับสภาพตามอันนั้นพี่น้องปรับสภาพตามพื้นที่บ่อของเขาเลี้ยงพี่น้องสีของกบนี่พี่น้องส่วนหลายจะเป็นกบสีดำกบเหลืองๆก็มีอยู่เนาะแต่น้อยพี่น้องนะน้อยมันจะพับปรับสภาพตามบ่อของเราอืมนี่ทุกคนนี่ทุกคนนี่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 ว้าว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 ปรับสภาพตามอันนี้ยังเกิด บ่อเนาะสีของบ่อ มันมันอิ่มแล้วมันสิบ่โดดใส่กล้องปานใดพี่น้อง แต่ละมื้อมันบ่ทันอิ่มมันมันจะโดดต้องแดงต้องแดงต้องแดงใส่ใส่กล้องนะพี่น้อง กบนี่เป็นกบที่เขาเอิ้นกินแต่กะเนาะกินได้ตลอด พี่น้อง กินได้ไม่อั้นกินไม่เลือกนะทุกคน ภาษาไทยเอิ้นเนาะ เกลือหลายก็กินหลายพี่น้องกินจนท้องแตกก็มีได้พี่ บางทีเนาะกินจนตายก็มีพี่น้อง กบนะ เป็นอันนั้น นี่สิเป็นบ่อปลาดุกพันธุ์ ทุกคนนี่ โอ้นี่ก็หลายลุนละลุนละอยู่พี่น้อง เยอะแยะมากมายเลย นี่บอกพี่น้อง เยอะแยะจริงๆ นี่จะเป็นอ่า ออกจากกระชังต่างหากพี่น้อง อันนี้จะเป็นอีกตัวดังต่างหากอีกบ่อหนึ่งทุกคน ที่นี่จะเป็นกระชังบกทุกคน เห็นบ่ทุกคน กระชังบกนะตัวนี้นะ นี่ ขนาดก็คือเห็นนำกันพี่น้องประมาณ น่ะที่เห็นนะพี่น้อง ขนาดก็ประมาณนี้ทุกคน บ่กว้างทุกคน เนาะ เมตรกว่า คูณเมตรกว่าๆทุกคน <laughs> อันนี้สิเป็นเอ่อหยังเกิน ตัวใหญ่ทุกคนปลาดุกใหญ่ปลาดุกพันธุ์อันที่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของปลาดุก แต่มันบ่เห็นแล้วแต่มันอยู่ในนี่พี่น้องเต็มอยู่นะเนาะ มื้อนี้พามาอัปเดตกบของ อ่าที่เลี้ยงไว้นะพี่น้องกบของรวมแหละ ที่เลี้ยงไว้อยู่ในหอพักเนาะทุกคน แล้วจะให้เบิ่งอีกพี่น้องจะมีงัวอีกเนาะงัวเอามาเลี้ยงใหม่ทุกคนนี่ ใช้เบิ่งทุกคน สองโตเนาะ นี่ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นงัวเอามาเลี้ยงใหม่นะทุกคนนี่ ถือว่าก็ใหญ่เติบเลยทุกคนบ่ งัวทึกเบิดสอง งัวทึกเบิดสองทุกคน อ้ามันปล่อยแล้วมันรุดเลยนี่ อ้ารุดแล้วนี่ รุดแล้วนี่รุดแล้ว พี่น้องรุดแล้วนี่ สิได้ผูกไว้ก็คือนี่ไปนี่เลยรุดเลยนี่ โอ้ผูกไว้ก่อน รุดแล้วทุกคนรุดแล้วตัวนี้ มักรุดบ่หรือเขาปล่อย ผูกก่อน ผูกผูกก่อนพี่น้อง ตัวนี้ก็ผูกสะก้อนนี่จีเลยเลยเห็ดนะทุกคน งัวดำนี่ นี่ นำเชือกมาเนาะ แต่ว่าสิไปของกับอันนี้นิดนึง เบิกสีไล่มัน สิเอามันมาทางนี้ก่อน เนาะ ปึ๊บมาพี่ มาพี่ เบิ่งสิไล่ไปนั่นเนาะ เฮ้ย ของมัน โอ้ของแล้วพี่น้องของแล้วของแล้ว นี่จะเป็นงัวรวมนะพี่น้องมาเลี้ยงสองตัวเทิกเบิดสอง งัวรวมอยู่ในหอพัก อยู่ในองค์กรของวจิตนั่นเองทุกคนองค์กร ก็เลยองค์กรนะพี่น้องเนาะนี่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  องค์กรคนหนุ่มโสดทุกคนเนาะ ปล่อยเป็ดแล้วทุกคน <laughs> กินนี่ค้างมันไว้กินเนาะค้างไว้อยู่สุ่ม เกลือเพิ่นกินโอ้โห หมุนอุ้ยปุ้ยเลยทุกคน หมุนอุ้ยปุ้ยแล้วพี่น้อง ค้างไว้กิน ก็คือ ปล่อยแล้วก็ทำสิไปเห็นบ่ โอ้ป้าหมุนไปเลย <laughs> ปล่อยแล้วก็ขึ้นไปขี่ใส่ได้เลยได้แหมความก็ ความมันอะนะ ความมันอัน นะมันคงมันเป็ดพี่น้อง ปล่อยแล้วก็ไปขึ้นไป เบิ้งเบิ้งเบิ้งไหลไปก่อน ปล่อยแล้วมันก็มากวนบอลที่ประจิตนี่แหละขี่ใส่เต็มเปื้อนเบิด ไหลไปก่อน ไหลไปได้ทุกคน เป็ดประจิตพี่น้องเป็ดประจิตเองทุกคน นี่นี่นี่ <laughs> ถ่ายไปเรื่อยนะทุกคนวันนี้เนาะ ถ่ายไปเรื่อย story กับสายลมถิ่นเซโนทุกคน จะได้ก็ขอมขอบใจทุกการติดตามรับชม คือเก้าพี่น้อง ไลฟ์ story นะทุกคนเนาะ ไลฟ์ story แนวนี้ทุกคน สำหรับคลิปนี้กับผมยังไลฟ์นะพี่น้อง บจิตเองก็สิได้จบคลิปในวันนี้เพียงเท่านี้ ขอขอบใจทุกการติดตามรับชมขอพี่น้องเบิร์ดสกูทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้มันที่จบเลยพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้า มื้อหน้าเนาะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้แมน สิได้ขอกล่าวคำว่า บายบายทุกคน